สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ สาวนวลก็ว่าสิเดินทางไปที่บ้านคำตะล่องพ่อแม่พี่น้องเนาะ กายทางมาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยมาแวะหาแม่เนาะว่าตอนนี้ก็เพิ่นได้ลูกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่สาวนวลก็บ่มีของฝากของต้อนให้เพิ่นเนาะ
คนงามๆเลยน้องเลย
เออทีมงานเฮาครบแล้ววันนี้ได้ <laughs> สวัสดีว่าเอสวัสดีสาวบัว
สบายดี
อ้าวว่าใส่กันย่างไปเลยผู้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีเลยเนาะครบ ครบทีมงานบัดนี้ก็ได้มาพ้อหน้าพ้อตากันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาเยี่ยมน้องน้อยแน่บัดนี้ก็น้องน้อยได้แล้วเนาะสบายดีน้องละ
สบายดีไหมลูก
สบายดี
สบายดี
เลยสบายด
สบายีดีไหมลูก
<laughs>
เป็นไงบ้างได้ได้ไปนี่บ่
เออสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดีทุกผู้ทุกคนเนาะ
เพลงได้ไหมน้องเนาะเป็น
เออเจ้อ เอาแม่ขึ้นนั่งแบบนั้นน่ะ
อืม
เจ้าหนนะขึ้นนั่งแบบนั้น
เอาให้เรานั่งอย่างไรจ้ะ
<laughs> บ่ให้นางนั่งเจ็บๆเนาะแล้วหังก็ได้เด้
อาบน้ำเจ้าปะลูกเอออาบน้ำจะเอา
เอ อ
คนกันเนาะ
บ่จะเราเจ็บเดี๋ยวเราเจ็บ
อื ม
บ่บ่ได้เก็บดอก
ไล่แต่มื้อวันศุกร์ว่าแม่
เดี๋ยวโดยมือวันศุกร์เลย
วันศุกร์ค่ะมื้อนี้วันหยังก็วันจันทร์เนาะ
จ้าหน่อย
มันตอนเช้าเจ็ดโมง
ถือว่าสองสามมื้อสี่มื้อคานี่เนาะ
จ้าจ้า
โอ้เตอ ไล่แบบธรรมชาติบ่แม่
ธรรมชาตินี่แหละ
อืมเป็นคนร้อนนี่คือเก่าเนาะ คนร้อนคนเผือกเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
ป้าสมาคือกันแท้เนาะบัดนี้เนาะ
เอ
สามคนเลยคือกันแล้วบัดนี้ฮะ บ่ละดีใจว่าได้น้องน้อยฮะ ฮะ
ดีใจบ่
สเตย์แล้วนะ
หึ
ดีใจให้บ่
เอามือเด้อ
ให้บ่สิเอามาเลี้ยงนี่
อ่อนว่าดี
ฮะ
บ่ให้แน่นี่เนาะ
ขอมือเลี้ยงกับเพิ่น
ให้บ่ละ
เลยนะ
บ่
บ่ปากเลยพ่อแม่พี่น้องสงสัยบ่ให้ <laughs>
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็แพงอยู่บ่เพิ่นก็แพง
อื
แพงอยู่
แพงเนาะ
ม
เที่ยวไกวน้องอยู่เบิดมือค่ะน้องหาย
เอามือเลี้ยงเด้อ
หมอผู้ชายได้อจ้ะผู้ชายเป็นจังได๋บ่
เอื้อยเอามือเลี้ยงเด้อน้องเด้อ
ผู้ชายก็คือกัน
แพงเนาะ
แพงอยู่บ่
ผู้ชายลูกชายด่าบัดนี้เนาะ
แพงอยู่บ่
จ้า
อืม
บ่ปากนี่บ่แพงแน่เอามือก่อน
ดังโด่งโด่ง
บ่าวแอเอามือบ่าวแอ เอาน้องมือ
ดังโด่ง
ตั้งชื่อให้เพิ่นแล้วบ่แม่
ยัง
ชื่อจั่งใด
ยังบ่ทันตั้งนะ
ยังบ่ตั้งอยู่
ยังอยู่
เออมื้อใดสิออกไผนี่น่ะ
มื้อแรงนี่แหละ
ออกบ่แดงนี่เอ้าคือออกไวแท้น่ะ
ออกมื้อแรง ไว้แล้วบ่ได้อยู่เฮิงแล้วนี่
โอ้
สามวันก็คืนอืมสามคืนก็
สองสามมื้อน่ะแม่นออกรถบ่โอ
บ่ฮอด้สิบห้ามื้อเนาะ
คืนแหละ โอ้ยบ่ฮอด
กินหยังล่ะ กินน้ำร้อนคืออยู่ยาเย็น
กินน้ำร้อนธรรมดานี่แหละบ่มียาเย็นค่ะ
เออ
มีคือกันหากว่าบ่กินยาเย็นค่ะ
เพิ่นออกตอนตอนแลงบ่คือว่าอันตอนเช้า
บ่ประมาณสิบเอ็ดโมงนี่แหละ
โอ้
ยังสิเอาอีกอยู่บ่แม่
ตอนเช้า พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
อืมหาคนละพอแล้วบ่ไหว
<laughs>
บ่ไหวนำเงินนี่แหละ
ห้าคนเนี่ยเนาะ
บ่ไหวนม
มันกินเงินหลาย
แม่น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 
ซุมนี้ค่ะ มันบ่กินนม
เจ้ากินเงินหลายบ่ล่ะฮะ
โอ้ยแต่ละมือหันมือละสิบ
บ่มื้อละสิบบ่
มื้อละสิบนี่ยังว่าน้อ้ย
โอ
บ่ได้กินนมแม่บ่
โดยโดยโดย
บ่
โอ้ก็แม่นความผันเจ้าเว้าดีเนาะว่าว่าฝรั่งมาขอเกิดหาไดโอ
แบบ
ก็แม่นเลยเขามาสี่คนน่ะ
้ เขามาสี่คนพุ่นน่ะ
สี่คนพุ่นได้แต่ว่าเสียผู้หนึ่งอะมันสิเบิดหรือบ่หมดก็บ่จักหรือว่าสิกลับคืนนี่ก็บ่จัก
โอ้เนาะ
บ่
ผู้นี้ก็เป็นผู้ชายพันเห็นค่ะผู้หญิงแต่ว่าเกิดมาเป็นผู้ชาย
เจ้าก็พันคิ้วแท้เนาะ <laughs> เป็นตาเหลือเชื่อหลาย
คิวคันว่าพันเลขหันบ่คิวแต่ว่าพันเรื่องนี้หันคิวอยู่ดอกนั่นน่ะล่ะจะได้บ่
เออ
เอาอีกก็จักเทื่อเป็น
กินข้าวกับหยังแลแม่
เป็นคนร้อนอีกบ่จักนี่บ่
กินกับข้าวโพด
ฮะ
จำเกลือ
โอ้
จำเกลือของกินน่ะมันบ่มี
มีขะเหลาขะลำอยู่บ่มีแนวพิษอยู่บ่
ยังว่ามันบ่มีของกิน
มันบ่มีของกินนั่นเด้
เออไก่กานาหุ่งก็กินได้เนาะ
กินได้อะมันบ่มีฮอดไก่นะเออก็สิเว้าก็ได้ไก่สิเลี้ยงก็ยังบ่มี
เออ โดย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 มีไก่เลี้ยงเนาะ
มีไก่ ไก่โตหนึ่งช่องโตแอบไว้เลี้ยงอีก
เอาไว้อีก
โอ้
เอาพอสิได้กินมันดอก
โดยโดยโดย
เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นนอนหลับแล้วเนาะ
นอนแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว
อืม
ป้อนข้าวเลยออกมานี่ก็ป้อนเลยบ่น่ะ
ป้อนเลย ป้อนเลย
ปาติโต
มันหาย
มันให้อย่ากินข้าว
จังซั่นบ่
มันกิน
มันสั่นเอามือยัดใส่ปากปะ
อื
เอา
บ่
ม
นมให้เพิ่นกินได้ใช่ไหม
ปาก
นมเจ้าบ่แห้งบ่นมเจ้า
ฮึนมบ่แห้งนมข่อยค่ะมันกินก็แบบว่ามันสุกออก
โอ้ต้องกินนมชงแล้วเนาะ
บ่แบบเพิ่นบ่ดูดเลยบ่
เออแบบเพิ่นบ่ดูดเลยนะ
อ้าว
อืม
กินแล้วก็สุกออก กินแล้วก็สุกออก กินยาก
ตั้งชื่อแล้วบ่แม่
ยัง
ยังบ่ทันตั้งชื่อ
ยังทันได้ตั้งสะบัว
ตั้งแล้วสาวนวลนี่
นี่บ่อันนี้ชื่อผู้นี้
อันนี้ชื่อหยังจ๊ะนี่ ชื่อน้องหยังนี่
สะ น้องขาวแม่นบ่
น้องขาวอันนี้
น้องขาวบัด
ผู้นั้นรอน
บัดผู้นั้น
อันนั้นดอน
โลเนาะ
ขาวรอน
บัดผู้นี้เด้ซะบัด
ฮอนด้านี่ค่ะ
ล่อ
เว้าไปเรื่อยๆสาวนวลจ้ะ
<laughs> ขาวดอนโดอ่ะคืออยู่เดะว่าบ่สะบัว
โอ้สาวนวลเนาะ
อ่ะบ่ฮู้ว่าทางแม่สิมักหรือ
แม่ป้าเพิ่นว่า
สาวนวลก็เว้า
บ่เนาะ
จงอัน
ไปเรื่อยๆ
แม่ป้าเพิ่นว่าบักฮอนด้า
อ๋อฮอนล่าอ้าวฮอนล่าก็ฮอนล่างามอยู่ดอกฮอนล่าก็ได้ <laughs> เออกินข้าวกับหยังน้องดานี่ฮะ
กินข้าวกับอ้อย
คนงามกินข้าวกับหยัง
นั่นแพงบ่น้องนะ หือ บ่แพงเอาเมือเด้อ
แพงไหมคะ
อันตา
แพงน้องบ่
บ่ค่อยเห็นหง
เป็นน้อง
แพงน้อง
เป็นน้อง
เอ
ว่าสิเอาเมืออยู่
อ
ให้อยู่บ่
ให้หรือบ่เขาสิเอา
ให้อยู่บ่
ฮะ
ฮะ
ให้บ่
ให้ <laughs> เอาเมื่อสาวเมื่อสาวบัวอุ้มมาเลย
อยากอยากความให้
เออให้อยู่ดอกว่ะ
ผู้นี้ก็ให้อยู่บ่
เออออกมาร้อนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
เอาน้องเมือเด้อ ฮะ เอาน้องเมือเด้อ หานๆบ่หยอกกันบ่หยอกกัน
เอาโจเอาโจอย่าเฮ็ดกันลูกอย่าเฮ็ด
โอ้ย
หาน
กันตีกันแบบนั้นบ่น่ะ
ผู้นี้แล้วอย่าเพฮะ
โอ
ผู้นี้เฮ็ดอีหลีได้
้
เพิ่นบ่ค่อยถูกกันบ่
บ่บ่ค่อยถือกัน
อืม
อยู่นำกันก็ผิดกัน
มัน ย่อมมันพรมหันบาดเดียวโลด
โยมเอื้อยนี่บ่
อืม
เอื้อยเนาะผู้นี้เนาะ
ผู้นี้เอื้อยผู้นี้น้อง
อืม เอื้อยก็ต้องยอมน้อง
เวลามันหึ่นหันโอ้ยผู้เอื้อยให้ย้อน
เอาอีกก็ร้อนอีกเด้เนาะแม่เนาะ
ยังว่านี่แหละยังบ่จักสีดำหรือสีดอน มันหันบ่เบิดก็มันสีดอนคือเก่านั่นแหละ
อืม
<laughs>
แต่มันหมดแล้วมันบ่ดอน
เบิ่งผมเพิ่นแหน่เด้อ อืมพ่อแม่พี่น้อง
มือจะไปใกล้แล้วมือจุ๋ยใช้ขมอมมันนะ
เอ้
บ่ว่าดอกว่า
ยเว้าเอ
โทษเด้อ
สิอ่อนปานนั้นเนาะเฮ้ยโอ้ยบ่แม่นว่าแกลบ
ก็ว่าซั่น นี่ มีรังกระโดงอีก
เนาะเนาะเนาะ
โอ้ยงามแท้
อืมเป็นตาแพงแท้
จอนคนนี้ค่ะเนี่ยได้เลย
แม่น
เอื้อยเอาเมือก่อนเด้อน้องหล่าเด้อ เอาน้องเมือก่อนเด้อ
เอาเดียวว่าน่ะ
ให้อยู่บ่
บ่ให้ผู้นี้น่ะบ่ปากเลยผู้นั้นให้ผู้นั้นน่ะ
อา
ข่าวแท้ข่าวว่าติ
เงียบเลย หามว่าเอลำปื้อๆ <laughs>
<laughs> เทียบไม่ได้บ่
เทียบน้องบ่ได้
ขนาดอบผิวด้วยเนี่ยนะ
เป็นตาหักเนาะ
อืม
แดงนะฮะ
มายามใดก็มีของฝากของต้อนเนาะล่ะเนาะเอาเงินไปซื้อนมเด้อล่ะเด้อ
ผู้หญิงผู้ชายนี่
กลายมาเส้นนี้
แม่
อันนี้ผู้ชายอันนี้ค่ะ
มาแวะเบิ่งซื่อๆผู้ชายผู้น้อย
ผู้ชายบ่
ผู้ชาย
แม่น
ผู้หญิงมีแต่ผู้เดียวนี่แหละ
<laughs> คิดว่าอยากได้มายิงเนาะ
คิดว่าสิได้มายิ่ง
ออกมาเป็นผู้ชาย
ออกมาเป็นผู้ชายคือเก่า
อ้าวก็เลี้ยงไว้
เพิ่นก็ขี้ไห้บ่แม่ขี้ไห้อยู่บ่
ให้อยู่
ขี้ไห้อยู่เนาะ
ธรรมดาเลยเด็กน้อย
อืม
แบบนี้ทุกคน
บ่บางคนก็ไห้แบบ
แม่น
เออบางคนก็ให้อเลียรอได้จนว่าเป็นเดือนเพิ่นจังสิ
เจื้อนนะ
โอ้ยสิว่าเป็นเดือนสองสามปีก็ยังให้
เศร้า ให้บ่ลูกเออให้
ให้ให้
บ่มันใหญ่แบบว่ามันเริ่มรู้จักแล้วมันก็เศร้า
เพิ่นอยากให้เจ้าบ่จ๊ะเพิ่นสิเอาน้องให้เจ้า
อืม
ให้ให้เพิ่นว่า เอาน้องให้บ่
ให้บ่ห้ำ
ฮะ
เออ
เอาน้องให้
จักหน่อยก็เต็งตีนน้องเด้นี่
นี่เอาเงินให้ซื้อนมนี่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 
นกแม่
พี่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 
นี่นั่งคุณเขาเฮ็ดให้
ทูอันนี้ให้เอื้อยเด้อ
เอ้าเฮ็ดแต่กี้พู้
อันนั้นให้น้องเอา
นกแม่หามนกแม่ลูก
อ่ะ เอาไว้ล่ะ
เนาะเถอะ
ดุเด้อกันเถอะ
ทู <laughs> มีของต้อนไปซื้อขนมเด้อล่ะเด้อ
คนนี้ก็เฮ็ด
ใบหยังแหละคือเบิ่งคักแท้น่ะ
โดยจ้ะ
บ่นะเอาคำนี้เป็นนามสกุลเนาะ
ฮะจักว่าใบหยังน่ะ
ไปจ้านะ
อืม
บ่
แม่นบ่ใบแสนน่ะ
ไปแสนบ่
<laughs> บ่ปาก
มานั่งนี่รักลูก
เนาะสาบัวเกิด
<laughs>
ยังอะ
อ่าโอเคฉันเนาะแม่ทั้งเฮาก็สิได้ขอตัวไปหน้าก่อนบัดนี้น่ะยังมีงานต่ออยู่
เฮ็ดแต่หึง
<laughs> โดย
คุณจะสั้นคุณ
อ่าโอเค สบายดีแม่สบายดีสบายดีล่ะสบายดีน้องล่ะพี่พี่พี่
สบายดีสบายดี สบายดีไหมคะ
บายดีพี่
สบายดีได้นะสบายดี
โดยโดยอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดีไหมลูก